สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อสัตว์ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมติดแอร์อย่างดีที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับผมติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมนะครับ ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ พบกับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมจำหน่ายเนื้อวัวส่งตรงจากฟาร์ม ทั้งปลีกและส่งนะครับผมบริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ วันนี้พบกันนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 12 เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 พบกับเทศกาลมหาสงกรานต์ตลาดไทนะครับผมครับ เป็นวันหยุดของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ พบกับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท จำหน่ายเนื้อวัวนะครับ สดๆ ใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์มครับผมนะครับ กิโลกรัมละ100เดียวครับผมนะครับ100เดียวจะ100เดียวนะครับผมนี่ครับ120 บาทครับผมนะครับ นี่ครับผม เครื่องในครับผมเครื่องในลวกแล้วครับ ผมหางวัวสวยๆครับผมนะครับนี่ครับ75 บาทครับผมเครื่องในลวกแล้วนะครับ ผมตอนนี้มีครบนะครับ ผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นตับนะครับ ตับปอด นะครับผม กระแทนาผ้าขนหนูผ้าขี้ริ้ว30 กีบสบายนางครับผมนะครับ หลอดลมนะครับ มีครบนะครับผมครับหัวใจครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมลูกหางวัวครับผมนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ นี่มาถึงนี่เลยครับผม ตับเหล็กนะครับ ผมหรือว่าซิมจีครับผมนะครับ ตับเหล็ก ผ้าขนหนูนะครับ ผ้าขนหนูกระแทนาผ้าขี้ริ้ว เครื่องในสดๆนะครับ กิโลกรัมละ60 บาทเท่านั้นจ้านะครับ ผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ผมน่ารับประทานมาก เอาใจสายเนื้อนะครับ ผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับ ผมนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์มครับ ผมทั้งปลีกและส่งนะครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ผม60 บาทจริงๆจ้านะครับ ผมนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้อ่อนไส้แก่นะครับ ผมเป็นตับเป็นปอด กระแทนาผ้าขนหนูผ้าขี้ริ้วนะครับ30 กีบสบายนางนะครับ ผมนี่ครับ มีครบนะครับ ผมนะครับนี่ครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆดูบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับนี่ครับ ของแท้นะครับผมนะครับ สุดยอดมากนี่เนื้อบดนะครับ เนื้อบดเกรดรองกิโลกรัมละ150 บาทถูกกว่านี้มีไหมจ้านะครับผมเนื้อบดเกรดเอครับผม170 บาทเท่านั้นจ้าลิ้นครับผมนะครับ อร่อยที่สุดคือลิ้นนะครับผมกิโลกรัมละ200 บาทครับผมนะครับ เนื้อสดหั่นชิ้นครับผมสวยๆกิโลกรัมละ170 บาท นี่เนื้อเส้นเนื้อแดดเดียวครับผมกิโลกรัมละ190 บาทครับผมนะครับ มีทีมงานน้องๆร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆดูคนครับผมนะครับ คนกระหลายครับโคตรครับผมนะครับอันนี้ดีนะครับผมนะครับดีแท้ๆดีจริงๆนะครับผมดีพกนะครับผมนะครับขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะจ๊ะอันนี้หัวใจครับผม100 เดียวจ้ะ100 เดียวนะครับผมนะครับ ดีแท้ๆดีจริงๆครับผม ตับครับผมนะครับนี่ครับผม โลละ50 บาทนะครับผมนะครับของแท้ครับผมนะครับ นี่โลละ190 บาทครับผม30 กีบสบายนางนะครับผมนะครับนี่ครับ ยอด ตลาดค้า เนื้อสดที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนี่ครับผม ต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนี่ กิโลกรัมละ160 บาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมนะครับ เนื้อลาบเนื้อย่างนะครับเนื้อก้อนนะครับผมนะครับ เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อแดงมหัศจรรย์นะครับผม ชุดราบสวยๆครับผมนะครับนี่ครับผม190 บาทนะครับเนื้อย่างสวยๆครับผมนะครับโอ้โหบรรยากาศคนนะครับดูคนครับผมนะครับ คนกับหลายครับโคตรครับผมนะครับนี่ครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เห็นคนเราไม่ต้องตกใจนะครับเขาลุมอะไรกันครับผมนะครับนี่ครับ ลุมเนื้อครับผมนะครับเนื้อสดๆเนื้อสวยๆ ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมเลือดเพี้ยนี่แถมฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับ เลือดเพี้ยนี่แถมฟรีนะครับผมนะครับ19เลือดเพี้ยแถมฟรีนะจ๊ะนะครับผมนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับกิโลกรัมละ160 บาท150 บาท เนื้อย่างสวยๆนะครับ190 บาทชุดลาบนะครับผมนะครับ190 บาทเท่านั้นจ้านะครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อเสือร้องไห้นะครับผมเนื้อริบอายเนื้อใบพายครับผมนะครับ เนื้อก้อนนะครับเนื้อมะพร้าวครับผมนะครับยอดตลาดค้า เนื้อวัวสดๆที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมนะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 9:09 น.นะครับผมนะครับ ต้องมาส่งนนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ พบกับเทศกาลมหาสงกรานต์ตลาดไทนะครับผมนะเป็นวันหยุด ของพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ ก็ขอให้เดินทางนะครับกลับบ้านโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับผมนะครับ พบกับครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองและครอบครัวนะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกพ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ โชคดีมีชัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผมนะครับ ท่านที่จะเดินทางปลอดภัยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับท่านที่อยู่ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สนุกสนานนะครับกับเทศกาลมหาสงกรานต์ตลาดไทนะครับก็รดน้ำดำหัวนะครับ เล่นน้ำปะแป้งกันตามอัธยาศัยนะครับผมครับอยู่ใน พูดง่ายๆว่าในกฎเกณฑ์นะครับกฎระเบียบนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์เงินแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด ที่ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆกับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลย add ไลน์ได้เลยนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผม Facebook ครับผมนะครับ บิ๊กบูฟาร์มสาขาตลาดไทนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ต้องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชมพามาเอาใจสายเนื้อนะครับผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบผมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท ดูเนื้อเสือครับผมนะครับนี่ครับสุดยอดมากครับผมเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมนะครับ เนื้อริบอายเนื้อใบพายนะครับผม เนื้อแดงมหัศจรรย์เนื้อลูกมะพร้าวนะครับผมนะครับนี่ครับ
สมบัติพรีเมียม
เห็นคนนะครับผมนะครับสุดยอดมากครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทดูครับผมนะครับ สุดยอดไหมครับผมเนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับผมนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับผมนะครับ นำเข้าอย่างถูกกฎหมายนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ชุดลาบครับผมนะครับขายดีมากครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อนะครับสายลาบก้อยซอยจุลาบผมต้องแซ่บต้องนี่เลยครับผมนะครับดูเนื้อพร้าวนะครับผมนะครับนี่ครับ ชุดลาบ190 บาทเท่านั้นเลือดเพี้ยแถมฟรีนะครับผมนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยครับผมนะครับ ถูกจริงนะครับผมเนี่ยร้านบิ๊กบูฟาร์มเนี่ยถูกที่สุด ถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับ ถ้าที่ได้คุยกับท่านเจ้าของร้านนะครับหรือว่าเจ้าของกิจการที่ตลาดไทย ถือว่าเป็นตลาดค้าเนื้อสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็เยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทหรือร้านฟาติมาฟาร์มหรือว่าจะเป็นร้านโอมาซาลีฟหรือว่าจะเป็นร้านโยราบีฟนะครับผมครับ มีมากมายหลากหลายร้านนะครับผมนะครับตลาดไทนะครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ติดแอร์อย่างดีนะครับเดินกันชิวๆนะครับผมนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับผมถูกจริงนะครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับผมครับ นี่ครับ กิโลกรัมละ50 บาทครับผมนะครับกิโลกรัมละ100 บาทครับผมนะครับ ตับหวานสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับ30 กีบสบายนางนะครับผมนะครับ พี่สาวคนสวยใจดีมากครับผมนะครับนี่ครับผม ลิ้นสดๆลิ้นสวยๆนะครับ200 บาทเท่านั้นครับผมนะครับดูลิ้นครับผมนะครับนี่ครับ นี่ครับผมลิ้นสวยๆนะครับ อร่อยที่สุดครับผมลิ้นนะครับอร่อยที่สุดก็คือลิ้นนะครับผม เครื่องในสดๆครับผมกิโลกรัมละ60 บาทนี่ครับผมมีปอดนะครับ ปอดกระแทนานะครับไส้อ่อนไส้แก่ซึมชีครับผมตับเหล็กนะครับผมนำมีครบนะครับผมเครื่องในลวกแล้ว75 บาทนะครับลูกชิ้นเนื้อ บวกเอ็นนะครับการันตีความอร่อยครับผมนะครับ65 บาทเท่านั้นนะจ๊ะไม่ผสมแป้งนะครับสำหรับลูกชิ้นร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับผมนะครับ เครื่องเทศอย่างดีครับผมนะครับหอมพริกไทยมากนะครับ น้องแอดการันตีให้นะครับรับประทานแล้วครับผมอร่อยจริงนะครับสำหรับลูกชิ้นร้านบิ๊กบูฟาร์ม ลูกชิ้นเนื้อบวกเอ็นนะครับ65 บาทนะครับผมเครื่องในลวกแล้ว75 บาทนะครับมีครบนะครับผมมีตับมีปอดมีหลอดลมนะครับ มีไข่ดันนะครับผมมีกระแทนาผ้าขี้ริ้ว30 กีบซุปหางวัวครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อสดๆเนื้อสวยๆนี่ครับ120 บาทเท่านั้นครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนี่ชุดลาบ190 บาท ตับหวานสวยๆ30 กีบสบายนางนะครับผมนะครับ เข้าได้ทุกทิศทางเลยนะครับสำหรับร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับผมโดยรอบเลยนะครับผมครับ3-4 หน้าครับ3 หน้านะครับผมนะครับเข้าได้หมดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเข้าได้หมดเลยนะครับผมนะครับขายดีมากครับผมนะครับ ดูครับผมนะครับ เลือดเพียนี่แถมฟรีนะครับผมนะครับเลือดเพียแถมฟรีกับชุดลาบ เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับสายลาบก้อยซอยจุลาบผมต้มแซ่บต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลก พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับสดๆใหม่ๆนะครับผมส่งตรงจากฟาร์ม ถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับผมมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
210 บาท